สวัสดีครับผมอาจารย์ใหญ่นะ กำลังจะสอนนักเรียนช่าง ฝึกหัดโกนหนวดโกนเครา วางใบมีดสี่สิบห้าองศาและเก้าสิบองศา แบบถูกวิธีนะ นะครับก่อนอื่นนะครับให้เรามาจับด้ามมีดโกนนะครับ นะครับวิธีจับด้ามมีดโกนจับอย่างนี้นะ ใช้ ด้ามมีดโกนสอดเข้ามาที่บริเวณ นิ้วกลางกับนิ้วนางนะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้ล็อกใบมีดไว้นะครับ ให้หางด้ามมีดโกน มันเชิดขึ้นเหมือนขนนกอ่ะเหมือนหางนกอ่ะ นะครับมาดูวิธีการวางใบมีดโกนนะ ตั้งใจดูเย่ นะครับใบมีดที่คมใช่ไหมเนี่ยยังคมอยู่ วางใบมีดสี่ห้าองศาใช้นิ้วโป้งแตะ แตะมุมที่ปากด้านซ้าย ให้ตึงเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ให้ลูกค้านะครับเอาลิ้นดุน ดุนมุมปากขึ้นนะแล้วก็วางมีดสี่องศานับหนึ่ง หนึ่งหนึ่งแล้วก็อะไรสอง
สอง
สาม
สาม
สามสาม
สามสาม
จำได้ไหมครับ ถ้านับตำแหน่งก็คือจุดที่หนึ่งจุดที่สองจุดที่สามนะ จุดที่หนึ่งจะแบ่งออกเป็นทั้งหมดสามจังหวะนะครับ วางมีดจุดที่หนึ่งหนึ่งเข้าด้านข้างนะด้านข้างหนึ่ง สอง หนึ่ง หนึ่งหนึ่งแล้วก็สองแล้วก็สาม อันนี้คือโกนสไลด์นะครับพอโกนสไลด์เสร็จแล้วใช่ไหม แล้วก็รีบโกนย้อนตอทันทีนะครับ โกนย้อนตอหมายความว่าอะไร เห็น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 ลูกศร ลูกศรชี้ไปด้านล่างไหม
ครับ
หมายความว่าตอตอหนวด หนวดมันชี้ไปนู่น
ครับ
พอเราโกนเสร็จแล้วเนี่ยเราก็โกนย้อนตอนะครับ ใช้ใบมีดที่ปลายมีดเข้า หรือนะครับใช้ใบมีดด้านในเข้านะ ให้ลูกค้าเอาลิ้นดุน มุมริมฝีปากดันขึ้น เพื่อให้บริเวณมุม ด้านซ้ายมันป่องขึ้นมานะครับแล้วก็วางมีดย้อนต่อวาง สี่องศานะ ถ้าเราชำนาญนะใช้ปลายใบมีดก็ได้ ยกใบมีดด้านในขึ้นนะ ถ้าไม่ยกขึ้นนะครับมันจะไปเฉี่ยวริมฝีปาก ล่างริมฝีปากบนอันตรายนะ ถ้าเฉี่ยวแล้วไหลเลือดไหลไม่หยุดนะให้ระมัดระวังครับ หนึ่งหนึ่งหนึ่งแล้วก็สองสองสองแล้วก็ สาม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  หนึ่งสองสาม นะครับ แล้วก็บริเวณต่อไปจุด ริมฝีปากล่างสามารถคนย้อนตัวอะไรทั้งหมด หกจังหวะนะ center ก่อนหนึ่ง หนึ่ง สองสาม สี่ห้าหก นะครับแล้วก็เข่า เขาก็โกนสไลด์ลงทิ้งก่อน แล้วก็โกนย้อนต่อ จำได้ไหมโกนย้อนต่อ วางมีดสี่ห้าองศานะครับแล้วก็ตรวจดูว่าหนวดเขาหมดหรือยังเสร็จแล้วนะครับให้ใช้อะไร ทาแป้งบางๆวางมีดเก้าสิบองศานะครับ ตรงนี้ กลางคิ้วเนี่ยให้วางมีดสี่ห้าองศานะ นะ ให้มันเข้าอะไร ให้เข้ามุมแล้วก็เก้าสิบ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 บริเวณนี้อาจจะมีขนอ่อนใช่ไหม ตรงโหนกแก้มก็วางสี่ห้าองศา พอหมดแล้วก็เก้าสิบ ลากยาวๆยาวๆยาวนะครับ ซ้ายขวาทำเหมือนกันนะ เห็นไหมเห็นไหมเราจะบิดขึ้นบิดลง ตรงไหนมีขนอ่อนแล้วก็คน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 ไม่มีก็ลากเก้าสิบ แล้วก็มีอะไร ติ่งหูใช่ไหม โกนติ่งหูแล้วขนเนี่ย แล้วก็อะไร โกนให้หมดเสร็จแล้วก็ทิชชู่เปียกเช็ดหนวดเคราทิ้งหนึ่งใบทิ้งหนึ่งผืนแล้วก็มาอะไร แล้วก็มา แล้วก็มาอะไร แล้วก็เช็ดใบหน้าออกให้สะอาดนะ
ครับ ครับ
เอาลองอธิบายผมฟังดิช่างเย่เชียงใหม่ อธิบายฟังเลย วางใบมีดยังไง
สี่สิบห้าองศา
จุดที่หนึ่ง จุดที่หนึ่ง
จุดที่หนึ่ง
นิ้วนิ้วโป้
ริมฝีปาก
นิ้วโป้อยู่นู่น
ครับ สไลด์ลงก่อน
ดึงเข้าเลย วางมีดสี่องศาใช่ไหมแล้วก็ดึงเข้า
ครับ
นับหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
แล้วก็อะไร สองแล้วงัดขึ้น
สอง
ก็สาม
สาม
เออ เสร็จแล้วก็โกนย้อนต่อครับแล้วก็ โกนย้อนต่อ ใช้ปลายเป็นมีดให้ลูกค้าเอาอะไร
เอาลิ้นดัน
ลิ้น ดันมุม
มุม
มุมปาก ด้านซ้ายให้มันปูดขึ้นมาใช่ไหม
ครับ
แล้วก็โกนย้อนต่อแล้วก็เอานิ้วโป้ลูบๆดูว่า
หนึ่ง
ตอมันมีไหมถ้ามีก็โกนย้อนต่อ โกนย้อนต่อนะ โกนย้อนต่อ
สาม
นิ้วโป้ต้องอยู่ต้องต้องตึงหนังให้ตึงตลอดใช่ไหม
ครับ
เออนั่นแหละหนังให้ตึง อ่ะพอหมดแล้วก็โกนย้อนต่อใช่ไหม หกจังหวะ นับเอา center ก่อน
center ก่อน
ครับนับ
หนึ่ง สองสาม
คนพยายามกดแล้วงัดขึ้น งัดงัดเหมือนงัดขนมครกอ่ะ
สี่ สี่ ห้า
เอาใหม่
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
โอเค เสร็จแล้วใช่ไหม แล้วก็มือลูบดูใช่ไหมตรงไหนมันมีตอเราก็เราก็โกนย้อนตอออกใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วเสร็จแล้วเราก็อะไร
คางตรงเครา
เราแป้งมาทาบางๆใช่ไหม
ครับ
แล้วก็วางมีดเท่าไหร่
เก้าสิบอง
เก้าสิบนิ้วโป้อยู่ข้างบนนิ้วโป้ซ้ายเออดึงหนังให้ตึง ลากแล้วหยุดใช่ไหม ตรงนี้มันเป็นขนอ่อนใช่ไหมอาจจะต้องวางสี่ห้าองศาใช่ไหมครับวางอย่างนี้ นับ
หนึ่ง
หนึ่งแล้วก็อะไร สองพอแล้วก็เก้าสิบใช่ไหมครับเก้าสิบลากไปใช่ไหม
สอง ครับ
ลากไปเก้าสิบ นิ้วโป้ซ้ายอยู่อยู่อยู่บนนั่นแหละอยู่บน ใบมีดเสลอนั่นแหละอ่ะไปลากไป นะ นั่นแหละ เธอยืนอยู่ฝั่งนู้นเธอก็ลากฝั่งนี้ นั่นแหละเก้าสิบตรงนี้มีขนอ่อนใช่ไหมแล้วก็วางสี่ห้าแล้วก็เก้าสิบใช่ไหมเก้าสิบ ดีไหมครั้งนี้เหมือนกัน ดีแล้วก็วางเก้าสิบ ถ้ามีขนอ่อนก็สี่ห้าถ้าไม่มีก็เก้าสิบถูกไหมลากยาวๆ ก็ใช้ทิชชู่เปียกเช็ดให้สะอาดนะขอบคุณช่างเย่เชียงใหม่เห็นหน้าสักหน่อยนิดนึง อ่ะนิดนึงนิดนึงสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเรียนตัวต่อตัวกันนะที่กรุงเทพ
ครับขอบคุณครับ
ร้านอยู่สะพานใหม่ ปากซอยโป้นที่ที่ให้สองเขตสายไหมกทมนะครับวันนี้ลาก่อนครับสวัสดีครับ